มาบ้านไอ้เหี้ยเอาหมดเลยเหรอ
ด้วย
เดี๋ยวนั่นบ้านกู
<laughs> ตาย
ไอ้เหี้ย
คือ
ตายง่ายจังเลย สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะ 1.19 แล้วครับผมเราโอ๊ย <laughs> เอาละหลังจากที่รีเดย์มาตั้ง หลายเวอร์ชันนะฮะที่ว่า Warden ไม่มาเลยเหมือนว่าตอนนี้จะมาแล้วนะผมไอตัวมอน ในถ้ำอ่ะ
โอ้
โอ้ถ้ำเราจะน่ากลัวขึ้นอย่างนั้นเหรอตอนแรกผมเข้าใจผิดว่า 1.18 มันมาแล้วนะแต่จริงยังคือมาแค่ดันเว้ยแต่เหมือนยังไม่เสร็จแต่รอบนี้คือไอตัว Warden อ่ะมอนใน ดันมันมาแล้วซึ่งผมคิดว่าคอนเทนต์อันนี้จะไปยาวๆนะครับผมซึ่งว่าเรามี quest หลักก็คือเราจะสร้างบ้านเรื่อยๆแล้วผมจะถึงบ้าน100หลังอะได้
100บ้านไหมครับ
เราจะได้ดูความแตกต่างว่าวิวัฒนาการกับฝีมือการสร้างบ้านเป็นไงฮะเพราะเรามีเด็กพิเศษอยู่นะครับผมเพราะว่าเนี่ยคนนี้แบบเด็กมหัศจรรย์ครับผมเขาบอกว่าเขาจบจากสถาปัตย์นะฮะ
<laughs>
<laughs> ผมบอกเลยว่า
ในการหาปัดครับผม
ผลงานล่าสุดนี่คือเป็นบ้านแบบพื้นลูกเต๋าใช่ไหม
กระดานหมากรุกฮัลโหล
ใช่ เอาเหรอ <laughs> โอเคแล้ววันแรกมืดแล้วนะครับผมโอเคเราไปกันดีกว่าฮะ ซึ่ง เราต้องอยู่ก่อนนะฮะหาที่อยู่ก่อน ในคืนแรกนะครับผมคืนแรกเลยนะไม่ใช่วันแรก <laughs> เปิดมาคืนแรกเลยนะครับผมเพราะใช้เวลาอยู่นานนะอ้าว โอ้ เอาล่ะตัดไม้ครับผมตัดไม้ตอนกลางคืน
ใครโดน เกิดอะไรขึ้นใครรับความเจ็บปวด
skeleton ต่อยมัน สถาปัตย์ต่อยมัน
ถาปัดเฉย
ตาปัด
อุ้ยจะตายค่ะจะตาย
ไอ้
คือ
ตายง่ายจังเลย
ต่อยไม่โดน เอาเกิดไหนวะเนี่ย อ่ะ
อ่ะ
โอ้อะไรวะ โดนโคดูตัวเดียวเก็บหมดเลย
ชีวิต double kill
อะไรวะ ไม่กากจังวะ
เรียกคนหนึ่งเขาไม่ช่วยอ่ะเฮ้ย
แล้ว
ทำไมเรากากจังอะ โดน monster ธรรมดาแต่เก็บคนเดียวหมดเลย
โอ้ พองี้ล่ะถึง
ทำไมเรากากกันจังอะ
มันเป็นแผนที่จะรีอาหารแล้วก็หลอดหัวใจ เย้ย
<chuckles> ตกลงไป
เฮ้ย
มีคนมาหาพี่ทั้งสองคนเลย
เนี่ยตัดต้นไม้แล้วต้นไม้อยู่ไหนอ่ะทิศไหนอ่ะมีใครเห็นป่าไหมใครเปิดมองไกลอ่ะ
ป่าเหรอไม่เห็นนะ
อีกฝั่งหนึ่ง
ป่า 1.19 เพิ่งมานะครับผม Optifine ยังไม่มาเลยผมลง shader ไม่ได้เหรอ แต่เป็น modpack อาจจะมาแล้วก็ได้นะถ้าเกิดแบบ mod ตัวไหนที่คนผู้พัฒนาเขา mod ไวอะฮะ ผมก็จะลง Optifine ไปให้เลย โอเคต้นไม้เยอะนะ creeper อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
อยากรู้ว่าพี่ผลักลงไปให้
ลืบ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ตัดไม้ลูก
โอ้ห้องไปเนี่ยขึ้นได้ยากอยู่นะ
สร้างบ้านในคืนแรกก็คือหลังแรกแหละ เอาไหม <laughs> เฮ้ยเราสร้างบ้านคนละหลังกันนี่หว่าไอ้สัส
บ้า
<laughs> อ้าวแล้วมาแย่งตัดต้นไม้กันทำไมตัดอยู่
พี่ตัดตรงนี้อยู่เหรอ ไม่รู้อยู่ไม่รู้ว่าตัดตรงนี้
ไม่เห็นรูเหรอ
ไม่เห็นอยู่ข้างบนผมตัดลงมาจากข้างบน ก็คือไงตัดจากข้างบนไง
แหม
ไม่รู้มีคนจองแล้ว
สร้างบ้านคนละหลังเนี่ย แบบรอบนี้อัดทีก็แบบมีคนแบบ อะไรนะสร้างบ้านทีได้3หลังเลยเร็วๆไง ไม่รีบแต่ว่าเฉลี่ยไงคนละหลังพอ
ไม่บ้าเหรอ จะสร้างทำไมเยอะๆเอาแค่อยู่ได้ก็พอแล้วตอนนี้
<laughs> เฮ้ยก็หลังแรกของทุกคนไงก็เอาแค่อยู่ก่อนไงแต่ก็นับไงแต่แบบหลังจากนี้มีอยู่มีกินแล้วต้องแบบดูดีอะไรอย่างงี้ ทุกคนต้องปล่อย skill สถาปัตย์
ให้คนดูโหวตบ้านใครสวยสุด
ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะผมแล้วซึ่งผมก็จะไปคอมเมนต์เองด้วยนะไว้ว่าโหวตใครโหวตใคร บ้านหลังแรกกันนะครับผมซึ่งจะเสร็จ part ไหนไม่รู้ว่าผมเพราะผมเฉลี่ยแค่ part ละ10ผมต้องทำให้ตัวเอง
50เลยเหรอ
part 10ชั่วโมงอะ <laughs>
50 ชั่วโมงบ้าเหรอใครดู
โอ้ย สร้างบ้านใกล้ๆกันนะได้ดูง่ายๆเราต้องหา
พี่กลัวผีเหรอ
ไม่ใช่ ว่าได้อ่องแอขนาดนั้นโอ
กลัวผีก็บอกแล้วนะ ถ้าพี่กลัวเดี๋ยวยอมสร้างใกล้ๆด้วยก็ได้พี่กลัว
้ย <laughs> บ้านหลังแรกของแต่ละคน นะจะขนาดไหนเชียว เดี๋ยวเราไปอยู่ไหนกันเนี่ย <coughs> เสียงอะไร
ระเบิด มีคนระเบิด
TNT เหรอ
ไม่มี
It's not me It's not me บัตเป็น someone
<laughs> สองลูกแล้ว
not me
ไม่มี
แต่เป็น someone เอ้ยผมเจอถ่านพี่ อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ย อยู่ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างไงแหละ
ข้างล่างไหน
ข้างล่างที่ตัดต้นไม้กันอยู่ไอ้ดินแดนป่าไม้นั่นแหละ
มีแหละ มีแหละมีแหละมีแหละข้างล่างเลยพี่มีแหละข้างล่างเลย
<laughs> พี่อยู่ตรงพื้นปกติเว้ยแต่มีคนอยู่ใต้ดินนะพี่ไม่รู้เหมือนกัน
ข้างล่าง
<laughs> เขาบอกให้สร้างบ้านดิคนนึงเขาอยู่ใต้ดิน
เธอจะไม่มีแล้วทำไมใจมันถึงเป็นจริงเอาไว้
นี่ Monster Hunter ธรรมดาที่ไหน ชืบต้องทำดาบก่อนดีกว่า เฮ้ย เจอที่สร้างบ้านแล้วแต่แบบ skeleton แม่งยืนนะ <laughs> ยืนประกบอยู่ไว้ <laughs> โอ้ยพี่ครับ เฮ้ยทุกคน monster hunter กันหมดแล้วอะ skeleton เผาไป
ผมไม่ได้เป็นเพราะอยากเป็นผมเป็นเพราะความจำเป็นเมื่อกี้
<laughs> เอาละ เดี๋ยวค่อยบอกจุดแล้วกันนะอยู่ไหนกันอ้าวตรงนี้มีม้าด้วยโอเคพื้นที่ตรงนี้ดูดี จะสร้างแนวไหนก็ได้ทุกคนแนวถ้ำก็ได้
เรื่องนี้ขี้โม้เลย อุ้ยเหี้ย
ที่มีแนวที่ต้องกลางอยู่ต้องกลาง
นึกว่าจะซอมบี้ไฟไหม้
แต่อยู่ไกลบ้านนะวะ เฮ้ยตรงนี้ใกล้เหมืองด้วยโอเคได้อยู่ ตรงไหนดีวะทุกคน ตรงนู้นแล้วกันนะได้ฝั่ง
ผมเจอแอ่งน้ำด้วยแหละ
ที่เจอทะเลสาบไปละไม่รู้มันเชื่อมไปข้างนอกทะเลเลยหรือเปล่า
ดูไม่เป็นอ่ะลืมแล้วอ่ะ
เฮ้ยกด F3 เพื่อน
นั่นแหละผมรู้ว่าคนนี้หนักผมดูไม่เป็นแล้วนะ
นั่นแหละ มันเขียนเรียงกันว่า x y z ใช่ป่ะล่ะไอตัวเลขมันก็ บอกเลยบ้านต้องไม่ธรรมดาของพี่ <laughs> บ้านหลังแรกดูดีกว่าทุกคนบอกเลย
พี่โม้อีกแล้ว
<laughs> ใครไม่ทงไม่ทำหรอกบ้านลูกตรงลูกเต๋าไร้สาระ
ใครทำลูกผมเต่าบ้าผมบอกผมทำกระดานเด็กหมากรุก
<laughs> อ๋อ
มันจำยากอะไรเหรอ
<laughs>
ฮะ
ปกติเรียกลูกเต๋า
ผมทำกระดานหมากรุกของหนู
<laughs> ฮิ โชว์ skill ทุกคนได้รู้ว่าผมนั้นสร้างฐาน
ต้องหาอุปกรณ์ก่อน
<laughs>
ผมไม่หาอุปกรณ์ผมหาที่อยู่ โอ้
เฮ้ยไม่เอาที่เดียวกันดีมันเดินไปลำบาก
โหนี่อะไรอ่ะ โอ้ผมเจอเหล็กเจออะไรเต็มหมดเลย
<laughs>
ลงไปขุดไม่ได้ลงไปนี่คือขึ้นไม่ได้อีกเลย
<laughs>
ขึ้นนะว่าลง นี่เหล็กนี่ใช้ที่ขุดไม้ขุดได้ไหม
ไม่ได้นี่ที่ขุดหิน
ไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้ขุดไม้หายเลยนะถ้าขุดอ่ะ <laughs> โอ้อยู่คนเดียวก็ลำบากแล้วเนี่ยหิวแล้วด้วย
ซื้อข้าว
ไม่ใช่หิวในเกมสิ
ที่หมายแล้วผมจะหิวตายเหรอพี่
<laughs> เฮ้ยไม่ได้แล้วหมด hard มันอันนี้ มันจะเหลือครึ่งหลอด
ผมก็บอกจะหิวตายถ้าเกิดโดนสกิลที่ผมตายนี่
<laughs> มีคนตายแล้วนะ
ไม่จำทางไม่ได้
<laughs> ของหายหมดเลย เอาทุกคนมาโดนตัวครับผมมาแถวนี้ก็ได้แหม
คือผมเจอที่ประหลาดมากเลยพี่เต้
ที่ประหลาดอย่างนั้นเหรอมันเป็นที่ยังไงฮะ
ใช่ เดี๋ยวส่งให้ดูเป็นเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ขอตัวพี่ก่อนพี่จะตายแล้ว
อูดอูด อูดอูด
ผมเจอบ้าน NPC อยู่พี่เต้ยขอปล้นบ้านเขาก่อนแล้วกันนะ
<laughs> ล็อกพิกัดไว้ได้ก็ดีนะ
มีเตาเผาด้วย
เดี๋ยวนั่นบ้านกู
<laughs>
แน
รีบหันทำไมวะ
่โดยไม่ไหวเลย
หันมาทำไม รีบหันทำไมเนี่ย
ABC บ้าอะไรสร้างบ้านได้ แหม
พี่รีบหันมาทำไมวะ
โอ้ยเนี่ยแถวนี้แหละ ไม่ธรรมดา
เราต้องการอาหารมีอาหารไหมเนี่ยเจออาหารแล้ว
เนี่ยมีเอานี่ก่อนอย่าเพิ่งฆ่า อย่าเพิ่งฆ่าผสมพันธุ์ไม่ได้ 1 2 3
มันไม่มีตัวอื่นอ่ะผมไม่ถ่านพี่
เอาเหรอ เอามา
โอ้ยจะเสร็จอยู่แล้วพี่จะเอาออกทำไมวะ มันจะเสร็จอยู่แล้ว
<laughs>
เอาออกเพื่อ อ้าวโหแล้วฉกไปด้วยนะ
ไอ้ยาแบ่งคนละพี่ให้น้องทั้งสองอันที่มีอยู่อันเดียวนะ
ไม่สองอันนี้ของผมพี่ไม่ต้องห่วง
<laughs> เนี่ยสร้างข้างก็ได้น้องสร้างแนวแบบถ้ำเราอากาศใต้น้ำก็ได้ป่ะ <laughs> ถ้ากล้านะ
กาอากาศพี่ท้าผมใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดูเลย
ทำไงครับ
ได้ดิได้ท้าได้ดิ น้องขอบ้านพี่เป็นชิ้นส่วนหน่อยได้ป่ะล่ะ
อืม
ขอยืมชิ้นส่วนบ้านพี่หน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
อะไรวะท้าคนอื่นแต่ไม่ให้คนอื่นยืม
อะไรวะเนี่ย คุณสร้างด้วยตัวเองสิครับเนี่ยนี่พี่ยังสร้างด้วยตัวเองเลยเนี่ยสร้างทั้งคืนเลยเฮียไม่เจอแกะบ้างเหรอหรือไง
ไม่เจอไม่เจอเลยไม่เจอสัตว์สักตัวเลยพี่เอาง่ายๆผมไม่เจอสักตัวเลย
<laughs> แล้วอีกคนนึงอะ แล้วเจอมนุษย์สักคนไหมมนุษย์ที่หายไปอะ
ไม่เจอเหมือนกัน เจอครั้งเดียวแล้วก็ไม่เจออีกเลย
<laughs> แล้วทำไมยังเดินเล่นกันอยู่เลยเนี่ย <laughs> มันคือมาสร้างบ้านอะไรฮึ <laughs> ฮี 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 อันนี้เดี๋ยว เราสร้างกันหน้าบ้านพี่เลยเหรอ
นะ ไม่ผมไม่ได้สร้างบ้านไม่ได้สร้างเป็นบ้าน จะสร้างเป็นทางไปเฉย
อ๋อนี่พี่มีบันไดอ่ะบันไดเหลือ เผื่อเอาไปใช้
เหลือซะเยอะเชียว
<laughs> ข้าวเกิน นี่จะทำเป็นแบบ เป็นสวนหน้าบ้านนิดนึง บ้านลอยฟ้าจริงเหรอ
แนะนำว่าอะไรเดี๋ยวทำให้ดูเนี่ย
เราจะขึ้นยังไงถ้ามันลอยฟ้า
ทางน้ำไงเหรอพี่
เย่ เดี๋ยวมาแล้วมนุษย์คนนี้มาแล้วเอาคาใครมาด้วยนะข้างหลังนะฮะ <laughs> ข้าวเลย
อาหาร
ไม่ใช่ <laughs> เขากินเนื้อเน่าเขาตกอับมากเลยปืน
พี่มนุษย์เราอ่ะถ้ามันถึงขั้นนั้นจริงๆอะพี่อะไรก็กินได้หมดอ่ะขอแค่เป็นเนื้อ
ฝนตกอีก
แบดดี
ดีเฉย
ยิ่งกว่าแบนเน็ตเนี่ยกลัว
<laughs>
เฮ้ยน้อง
อะไรเล่า
ไม้ในป่าก็มี
ขี้เกียจไปขุด พี่ ถ้าพี่ไม่หันมาผมขุดหมดแล้วนั่นน่ะ
อะไรวะเนี่ย เราดูคนไม่ใช้อุปกรณ์บ้านกูหมดเลย ไปทำอะไรกันมาเนี่ยตั้งวันสองวัน สวิตช์ดีมเดี๋ยว แล้วบอกว่ามีขนแก่ไม่ใช่เหรอ
ผมไม่มีผมไม่ได้ทำฮัลโหลนู่นคนนู้นมันทำ
นอนเตียงเดียวกันไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยแมงมุมแมงมุมไม่เจอตั้งนาน นี่ Monster Hunter เอ้า พึ่งเหรอพึ่งฆ่าเหรอ
ผึ้งเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซิดอุ้ย ซิดอุ้ย
พูดด้วยอะไรเหรอพี่ เอาตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
โดนธนูยิง มาบ้านไอ้เหี้ยเอาหมดเลยเหรอ ปืน ป่าก็มี
ผมเอาไปแปรรูปหมดแล้วพี่เอาคืนมาล่ะ
โอ้ยเชื่อ
เอาแปรรูปหมด17 อันอะแปรรูปหมดเลย
โอ้ ซิดู